ครับ สวัสดีคือเก่าเนี่ยแหละครับ ก็เห็นกันคลิปแรกคลิปใดก็แล้วแต่ก็สวัสดีครับคือเก่าล่ะ ต้อง Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนี่แหละก็คือเก่านะครับเนาะเพราะว่าคนเก่าคนเดิมช่องเก่าช่องเดิม ยังยืนหยัดอยู่เรื่อยๆถ้าพี่น้องยังติดตามให้กำลังใจกันอยู่ ก็มาติดตามน้ำต่อจากบ้านภูเขาวงคือเก่านะครับเริ่มคลิปจากบ้านภูเขาวงนี่แหละนะครับ ตรงมุมนี้โอ้บ้านเขาเจ้าเฮ็ดดีดีเฮ็ดสำหรับรับชมวิว บรรยากาศก็ขอแจ้งข่าวให้พี่น้องทราบนะครับ ถนนเลาะริมน้ำบ้านภูเขาวง ไปบ่ได้เลยครับเลาะริมน้ำท่วมแล้วนะครับไปบ่ได้เลยท่วมถนนแล้วเอา มาติดตามต่อเนื่องไปเลย จากบ้านภูเขาวงไปแถวอุทยานน้ำพองจุดได้แน่น้ำท่วมไป ลุย ไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ไปพี่น้องอันนี้เริ่มคลิปจากภูเขาวงนะครับเด้อ เริ่มคลิปจากหมู่บ้านภูเขาวงนะครับ ไปอุทยานน้ำพองเลยล่ะ มีจุดใดแนะนำท่วมน้ำทะลัก ท่วมขึ้นมาฮอดถนนไปอันบ่ มองใดแนะนำท่วมถนนเส้นนี้ไปอำเภอหนองเรือได้เลยบ่น้ำท่วมบ่สิได้รู้นะครับ เนี่ยถนนที่มาโผล่ตรงนี้บ้านภูเขาวงมาบ่ได้เด้อครับเด้อนี่ นะครับไป ไปเบิ่งกันโลดนะครับพี่น้อง Winya สิท้ายต่อเนื่องแบบนี้ล่ะพี่น้องจังสิเบิ่งเบิ่งแบบ เบิ่งติดตามต่อเนื่องนะครับ แม่นบ่ครับก็คือเริ่มไปเรื่อยๆเริ่มไปเรื่อยเห็นภาพไปเรื่อยๆ คันผู้เคยมาสินึกภาพโอ้ตรงนั้นตรงนี้นะครับเนาะหรือผู้บ่เคยมาเห็นภาพก็สิเห็นก็สินึกออกโอ้ยได้ตูน งัวควายเขาเจ้างัวเขาเจ้าเด้พี่น้องเห็นบ่ เมื่อเลี้ยงทั้งผู้เลยเด้ ก็บ่งบอกว่า หาด หาดแถวอุทยานน้ำพองมี มีหาดมีหม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาเจ้านั่น ท่วมเบิดแท้เขาเจ้าเจ้างัวขึ้นมาแบบนี้ อ่ะไปติดตามเบิ่งพี่น้อง ติดตามดูนะครับนะ แม่มันนี่พี่น้อง ฮอดนี่แล้วนี่นี่ ฮอดริมเนี่ยริมถนนแล้วนี่ โอ้ นี่นี่ฮอดแล้วนี่ฮอดตีนถนนเลยนี่ เอา ไปเบิ้งบ้านนี่ไปเบิ้งไปเบิ้ง ฮอดแล้วฮอดตีนถนนแล้วพี่น้อง นี่เห็นน้ำแล้ว เห็นน้ำแล้วเห็นน้ำแล้ว อืม เอา พี่น้องเอ้ยท่วมหม่องไหนนี่เห็นน้ำแล้วนี่ นี่ ติดถนนแล้วพี่น้องนี่ ถึงว่างัวเขาเจ้าได้ขึ้นไปน้ำตีนผู้แล้ว นี่ ท่วมอีหลีบ้านเอา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นฮอดตีนถนนแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยท่วมอีหลี ท่วมหมดถนนแล้วนี่ มองงมหอยบ่ได้งมแล้วพี่น้อง มีแต่น้ำอ้อยต้อย มีแต่น้ำอ้อยต้อยนี่นี่ นี่ ฮอดตีนถนนแล้วครับนี่พี่น้องเด้อ คันขึ้นอีกเม็ดนึงก็คือถนนอีกทันทีนะครับ คันขึ้น ในสายตรงนะครับขึ้นตรงนี่ น้ำสิขึ้นถนนมับเลยเด้อนี่พี่น้องนี่นี่เบิ้งคักๆเบิ้งง่ายๆเลยนี่นี่นี่เอา Winya ขี่รถไปเรื่อยๆเลาะเบิ้งเรื่อยๆนะครับเด้อ คันน้ำ ขึ้นอีกเม็ดนึงนี่ถนนเส้นนี้จักสิมาได้บ่มาได้ นี่พี่น้องนะ Winya ก็เคยมางมหอยในบริเวณนี้ นะครับนี่ลงไปตรงนี้แล้วครับนี่ลงนี้ละ เนี่ยมองเห็นนี่งมหอยเนี่ย เนี่ยดงนี่แหละครับ ย่างลงไปดงนี้ละ น้ำขึ้นฮอดถนนเลยเด้อครับเด้อ น้ำ ถนนเลียบแม่น้ำจากบ้านภูเขาวงไปอุทยานน้ำพอง น้ำถึงถนนแล้วนะครับน้ำถึงถนนแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะครับ แต่ว่าท่านท่วมถนนนะครับมือนี้ ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่นะครับ เป็นวันที่เก้า นะครับ ตุลาคมนะครับ สองห้าหกหกแล้วนี่ครับ มือถ่ายคลิปนะครับมือนี้ นะครับนี่ เห็นปะ แต่สิปล่อยคลิปมือใดนั่นบ่บ่ท่านหูนะครับคอยไล่มาเรื่อยๆนะครับเนาะ ขอพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งน้ำแบบนี้แหละนะครับเนาะ ที่เห็นเด้อครับเด้อนี่น้ำนี่ เนี่ย เนี่ยไปสิเห็นจากผักจากผักอยู่นี่เห็นปะเนี่ยเอาเบิ่งข้างหน้าน้ำ เบิ่งข้างหน้าพร้อมเบิ่งข้างๆพร้อมว่าน้ำมันขึ้นมาซ้ำใดแล้ว นี่ นี่ อากลากอยู่นี่แม่นเบิดนี่ครับน้ำคัก อยู่ริมถนนเลยครับติดริมถนนเลยนี่ เนี่ย เห็นบ่นี่ครับ นี่ นะครับน้ำทั้งนั้นเลยครับน้ำทั้งนั้นนี่ น้ำทั้งนั้นเลยนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ อืม เห็นบ่ครับ ฮอดตีนถนนนะครับเด้อคันอื่น คันระดับน้ำขึ้นอีกเมตรหนึ่ง ผมเชื่อว่าถนนเส้นนี้น่าสิพอดี ท่วมพอดีนะครับ มันก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ ถ้าถ้าทางยืนนะครับทางตั้งเนาะ ขึ้นมาเมตรหนึ่งนี่ ท่วมแน่นอนนะครับโอ้ยน้ำไหลอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็นได้ชัดเลยว่าน้ำไหลอีหลีนะครับเนาะ เนี่ย โอ้ย ขึ้นแล้วครับน้ำขึ้นบุรัดขึ้นหลายแล้ว ขึ้นอีหลีแล้วพี่ เห็นบ่พี่ ป๊าดสิท่วมกูปีแท้พี่น้องเอ้ย เนาะเอาให้ทายเบิ่งว่าริมถนนเส้นขาวๆก็ก็ระดับน้ำนะครับเนาะนี่ จอกันแล้วจอกันแล้วนะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งทางนี้บาด เอ้ยเอาเอาเอาพี่น้อง Winya สิพาเลาะเบิ่งน้ำ ถนนริม ริมแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์กับ ตีนเขานะครับกับตีนเขา เขาเรียกว่าถนน เลาะริมน้ำนั่นแหละนะครับนะ อืมเอา ไปเบิ่งครับเนี่ยอุทยานน้ำพองเฮาอยู่ข้างหน้านี่ล่ะ ไปเบิ่งนะครับเป็นจังไดแน่ อืม ผู้ใดกู้มั่นกับกู้เด้อพี่น้องเด้อที่อยู่ใต้เขื่อน อันน้ำแบบนี้หวังว่า ขันฝนยังตกอยู่แบบนี้ผมคาดว่านะครับ แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ต้องระบายสปินเวย์แน่นอน ถ้าน้ำยังขึ้นอยู่ขนาดนี้นะครับเนาะ อืม น้ำขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย คันฝนบ่หยุดตกก็สิมีหวัง นะครับน้ำต้องมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ถ้าฝนหยุดตกก็ยังสิพอ พอได้นะคันระบายน้ำก็ยังสิ ก็สิระบายทันเนาะครับ เนี่ย เบิ่งดูนะครับไปเบิ่งอุทยานน้ำพองนะครับพี่น้อง ว่าน้ำสิขึ้นน้อยขึ้นหลายปานใดส่ำใด ไปเบิ่งกันนะครับเนาะ ครับมาฮอดอุทยานน้ำพองแล้วนะครับเนาะ ไปเบิ่งน้ำอยู่ หม่อง แคมปิ้งนะครับเป็นจังไดแน่นะครับ Winya มาศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำพองนี่นะครับนะไปลงไปเบิ่งพี่น้อง เป็นจังไดแน่ น้ำคือขาวจันพานแท้โอ้ย อืม ไปเบิ่งพี่น้อง อืม เหตุฉุกเฉินโทรหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกหกเก้านะครับ เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหนึ่งหกเก้าเด้อหันโทรฉุกเฉินเข้ามาช้อปปิ้ง ปรากฏว่าน้ำ ท่วมมาถึงตรงนี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หม่องช้อปปิ้งบ่มีแล้วพี่น้องนะ ท่วมหมดแล้ว นี่ ถ้าพี่น้องที่ตามคลิป Winya คลิปเมื่ออ่า สองอาทิตย์ก่อนนะครับที่มาติดตามเบื้องน้ำที่น้ำที่ Winya บอกว่าน้ำมันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ครับ มาในจุดนี้ปรากฏว่า ถึง ต้นยังก่อนเนี่ยต้นท่านถึงต้นมะขามแปรให้ยังอยู่หันนะ มองโอรุนซ่านะก็ท่วมแล้วครับ ตรงโอรุนซ่าก็ท่วมที่เรียบร้อย มองมันนับดาวก็ท่วมเรียบร้อยแล้ว นะครับ ใกล้สิมาถึงตรงตรงเสา อุทยานเพิ่นแล้วนะครับ นั่นถ้าน้ำยังขึ้นอีกเรื่อยๆอยู่แบบนี้ Winya ว่า แต่ฝนยังตกอยู่จังซี่นะครับอาจสิท่วมไปเดี๋ยวลงเบิ่งข้างล่าง จุดไกลๆเลยเนาะ ครับพอ Winya ลงมาจากขั้นใดนะครับ ขั้นใดอุทยาน ลงมายังเห็นน้ำเลยครับน้ำจากภูเขายังไหลลงมาอยู่ คิดเบิ่งดูพี่น้องว่า น้ำจุดน้อยๆแบบนี้อีกหลายๆหอม หลายๆหม่อง ก็ยังมาไหลจังซี่ เห็นบ่พี่น้องไหลอยู่เบิดมือเบิดเว้นนี่มันก็สิเพิ่ม น้ำลงไปอีกมากมายแม่นบ่ แค่ณจุดนี้เนี่ยก็ยังเห็นซ้ำนี่เนาะ จุดอื่นอีกล่ะห้วยหนองคลองบึง จากจุดอื่นบ่แม่นลำน้ำ ใหญ่ๆก็ยังขนาดนี้นะครับเนาะ นี่ ตรงนี้เรื่องต้นทมประมาณนั้นเอิ้นต้นทมเนาะ ก็ท่วมถึงแล้วนะฮะท่วมถึงต้นทมตัวนี้แล้วนะครับ นี่ยังขึ้นเรื่อยๆบ่เดี๋ยว Winya พาบอก สังเกตนะครับ คันน้ำขึ้นเนี่ย ก็บ่งบอกว่าหญ้า กับกับขี้ฝอยนะครับกับขี้ฝอยน้อยๆเรื่องนี้ เนี่ย ก็แสดงว่า น้ำยังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆแม่นบ่ เห็นได้ง่ายว่าปลากลุ่มปลาเล็กปลาน้อยสิขึ้นมานี่มาหากิน พวกแมลงต่างๆนะครับ ที่น้ำมันท่วมแม่นบ่ แมลงหรือไส้เดือนต่างๆมันก็ต้องหนีน้ำ ปลาก็สิมาเก็บกินอาหารแบบนั้นนะครับเนาะ โอลนซ่าตอนน้ำบ่มีพี่น้องคงสิเข้าใจเนาะ นี่ไหมครับต้นหยังนี่ น้ำท่วมไปที่เรียบร้อยแล้วนี่เห็นบ่ท่วมมาแล้วครับโขดหินต่างๆหรือเต็นท์ต่างๆที่เขาเจ้ากางไว้ มองให้คนนักท่องเที่ยวไปนั่งกะ ยกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยโดยที่ว่าสภาพยังไม่เหมือนเดิมเนาะ นี่แหละครับ ขอแจ้งข่าวพี่น้องทราบนะถ้าพี่น้องสิมาเที่ยว สิมาเที่ยวอุทยานน้ำพอง นะครับ กะ รู้สึกว่า ท่วมนะครับท่วมแล้ว มองมองแคมปิ้งมองนี่ตั้งแคมปิ้งนี่ก็บ่สามารถที่มา ได้นะครับบ่มาได้นอกจากยีไปตั้งทึ่งอุทยานน้ำพองเขาเจ้า นะครับเพิ่นอาจสิจัดให้อยู่นะครับมันเฮาสิมาเนาะ อืมเนี่ย เห็นบ่ครับปลาเล็กปลาน้อยนี่ขึ้นมาทีนี้เฮาเฮาย่างไปนี่ เห็นบ่ครับมีมีแมงต่างๆเห็นบ่พี่น้อง แมงต่างๆพวกนี้มันหนีน้ำมาเห็นบ่ ปลาก็สินำขึ้นมามาเพื่อ เป็นอาหารนะครับเนาะนี่ เฟื่อยซุ่มนี่เห็นบ่มันขึ้นมาก็ย้อนว่าน้ำขึ้นมา ก็สิตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับก็บ่งบอกเลยว่าอ่า อุทยานน้ำพอง หันเป็นพี่น้องสิมาแคมปิ้งหรือมาหยังนี่ บ่ได้แล้วนะครับในบริเวณนี้บ่ได้แล้วน้ำท่วมหมดแล้วนะครับนี่ เพราะมันใกล้สิถึง ศาลาที่เฮามายืน ชมต่างๆมารับบรรยากาศณตอนนี้มันเกิดขึ้นมาฮอดเรื่อยๆแล้ว ถ้ายังฝนยังตกอยู่แบบแบบนี้นะครับ ต้นขามแปรหรือต้นมะขามพี่น้องต้นมะขามแปรเนาะบ้านบ้าน Winya เอิ้นต้นมะขามแปร คันพี่น้องเคยมาก็สิเห็นเนาะต้นขามแปรต้นนี้ นะตอนนั้นมันอยู่สูงขนาดอะ Winya ย่างลงไปพูน นะครับมายี่สิบสามสิบเมตรพุ่นกับระหว่างต้นนี้ตอนมันบ่มีน้ำ แต่ตอนนี้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ กับภาพรวมทั้งเบิดเลยนะครับก็ แปลว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้น สูงสุด เกินขีดจำกัดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นมันเลยแท้แน่นอน นะครับ ถ้าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นมาหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเกินความจุ พี่น้องคิดว่าเขื่อนอุบลรัตน์ต้องระบายน้ำบ่ เพิ่นต้องระบายน้ำออกแน่นอน ก็ฝากถึงพี่น้องที่อยู่ใต้เขื่อนนะครับก็ โปรด ระมัดระวังนะครับ น้ำที่ ถ้าเกิดว่าฝนยังตกอยู่แบบนี้นะฝนยังตกอยู่นี่สถานการณ์แบบนี้ หวังว่าเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นต้องระบายน้ำที่สปินเวย์แน่นอน คาดว่านะครับนะ พี่น้องคงเข้าใจนะครับ Winya บอกแบบนี้เนาะ เฮาเตรียมสิ่งของไว้ที่สูงหรือ เขาเฮาพอเกี่ยวได้เฮาเกี่ยว นะครับ คันเฮาคันเฮาปล่อยไว้สิเสียหายเฮาตัดสินใจเกี่ยวดีกว่านะครับเด้อ ถ้ามันพอสิเกี่ยวได้แม่นบ่คันบ่ทันพอเกี่ยวได้เฮาก็บ่ต้องเกี่ยวล่ะ แม่นบ่พี่น้องอ่ะ Winya มาเห็นบรรยากาศหรือเหตุการณ์จังซี่แล้ว สิ่งที่มาเห็นตอนนี้ Winya ก็เก็บไปฝากพี่น้อง ให้เห็นนำนะครับเนาะ ให้เห็นบรรยากาศแบบนี้นำ Winya เห็นผู้เดียว คงสิบ่ได้แล้วนะครับ ส่งสิให้พี่น้องเห็นอยู่แบบนี้เป็นอย่างจัง Winya จังมาติดตามมวลน้ำให้พี่น้องเบิ่ง มาเกาะติดสถานการณ์น้ำให้พี่น้องเบิ่งย้อนหยัง ย้อนเพราะว่า หนึ่งถ้าน้ำเขื่อนหลาย ก็แจ้งให้พี่น้องทางใต้เขื่อนได้ทราบ แม่นบ่ แจ้งพี่น้องใต้เขื่อนให้ได้ทราบ แจ้งพี่น้องทางเหนือเขื่อนให้ได้ทราบคือกัน แม่นบ่ สิได้ระมัดระวังสิเตรียมการ รับมือที่มันสิเกิดขึ้นกับเฮา หนึ่งพี่น้องที่อยู่เหนือเขื่อนเขากำลังสุกพอเกี่ยวได้เขาเกี่ยวเลยครับ เอาคนมาเกี่ยวเลยก็ได้ครับจ้างคนเกี่ยวหรือเฮาเกี่ยวไปเลยครับ เกี่ยวเกี่ยวมัดแบกขึ้นไปไว้พุ่นนะ นะครับพ่อตากไว้พ่อได้กินนะพี่น้อง เฮาไปซื้อเขากินมันแพงนะครับพี่น้อง เฮาไปซื้อเขากินมันแพงคันเฮามีพ่อเก็บเกี่ยวได้ก็เฮ็ดเอาพี่น้อง จ้างจักสี่หาคน เขาเจ้าเสียวมือเท่าไรก็ทนเอาจักหน่อย พอเฮาได้กินมาคิดเบิ่งแล้วจ้างเขาเจ้าเกี่ยวขึ้น จักมือสองมือแล้วแม่นบ่ เกิดเฮาไปซื้อเขาเจ้ากินนี่ มันหลายบาทโลหลายบาท มันเปลืองนะครับคันเฮาได้จัก ตันหนึ่งสมมุติเฮาเกี่ยวได้สักตันหนึ่ง เฮาสิกินอยู่ได้เกือบครึ่งปีพุ่นนะครับ โสขี้ลายแม่นบ่ นั่นแหละ Winya ก็เลยบอกว่าแจ้งข่าวให้พี่น้องทราบมาเฮ็ดคลิปแบบนี้ Winya คิดว่ามันน่าสิมีประโยชน์กับพี่น้อง ผู้ที่ตาม นะครับ ก็คงสิมีประโยชน์ กับผู้ที่ตาม ผู้เหนือเขื่อนกะหันพ่อเกี่ยวได้ก็เกี่ยวหันผู้ใต้เขื่อนผู้ใต้เขื่อนอุบลรัตน์ลงไปพ่อได้เกี่ยวก็เกี่ยว ในเมื่อน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มันขึ้นหลายแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันฝนยังตกอยู่แบบนี้ยังที่เห็นนี่เห็นบ่เนี่ย ฝนยังตกอยู่แบบนี้เห็นบ่ แม่นบ่เด้อครับ ฝนมันบ่เบิดง่ายๆดอกพี่น้องสิ้นเดือนตุลาพุ่นละผมว่ามันจังสิเบิดอีหลีหรอ นะพี่น้องนะสิ้นเดือนตุลาพุ่นละจังสิเบิดอีหลีหรอ เดือนตุลาสิ้นเดือนตุลาปุ๊บมันสิไปฝนต้นหนาวนั่นแหละครับพอหนาวลงมาฝนยังสิเบิด นะครับแต่สมัยยุคคุมื้อนี่มันการันตีบ่ได้ สิขึ้นจากตกยามใดมันก็ตก ขึ้นอยากหยุดยามใดมันก็หยุดขนาดหน้าฝนมันยังแรงเลยแม่นบ่พี่น้องมิฉะนั้น Winya ก็เลยเอา อิหยังมาการันตีกับพี่น้องบ่ได้ดอก เฮาเอาความเป็นจริงที่อยู่คุมื้อ เอาความเป็นจริงเอาความ จริงจังเอาความที่เห็นอยู่คุมื้อเฮาปรับสมดุลเอาสู่กับมันเนาะ กับ อากาศปัจจุบันกับโลกปัจจุบันนะครับเนาะ วิญญาณ Winya ก็ขอฝากถึงพี่น้องบ่ว่าที่อยู่เหนือเขื่อนอยู่ใต้เขื่อน ให้เตรียมพร้อมทุกอย่าง ต้องอยู่ให้เฮาต้องอยู่ให้ในกับโลกใบนี้ โลกใบนี้มันบ่คือเก่าแล้วบ่คือสมัย สี่สิบปีห้าสิบปีย้อนหลังลงไปพุ่น คุมื้อนี้โลกมันแปรปรวน ไปเบิดแล้วพี่น้อง เพราะด้วยฝีมือมนุษย์ของเรา แม่นบ่ ทำร้ายทำลายทำร้ายทำลายป่านะบ่ สองอย่างแน่ มลพิษมลภาวะแม่นบ่พี่น้องสูงขึ้นคุมื้อ ฤดูฝนมันก็เลยบ่ตามฤดูกาลแม่นบ่ มิฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องอยู่ของมันให้ได้ อยู่กับโลกปัจจุบันให้ได้ แม่นบ่พี่น้อง พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่าเนาะ อะ โตหิอัตโนนาโถ อะ อะโตหิอัตโนนาโถท่านว่าว่าผิดก็ขออภัย อะโตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พี่น้องฟังเอาเด้อ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเป็นอย่างจังว่าตนที่พึ่งตนเป็นที่พึ่งของตน เพราะต่อไปเนี้ย ตัวเองต้องพึ่งตัวเองให้มากจะไปพึ่งคนอื่นเอายืมจมูกผู้อื่นหายใจก็บ่ได้มิฉะนั้นเฮานี่แหละ นะครับ ซอยเหลือตัวเอง แม่นบ่พี่น้องซอยเหลือตัวเอง เฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันอยู่กับโลกใบนี้ได้ เฮากับอยู่กับโลกปัจจุบันให้ได้อิหยังเกิดขึ้นเฮาต้องอยู่กับมันให้ได้แม่นบ่พี่น้องมิฉะนั้นเฮ็ดจั่งใดก็ได้ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับคลิปดีๆแบบนี้Winyaคาดว่าพี่น้องคงสิสนใจและก็เอาใจใส่กับคลิปแบบนี้กับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้Winyaถ้าดีกดแชร์ให้หมู่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำติดตามนำให้ฮู้จักนำนะครับ เอฟ ซี ใหม่ๆกดกระดิ่งกริ๊งๆเนาะแจ้งเตือนมีคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งนะครับคลิปนี้วิ่งหลายถ้าได้ความรู้กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อสวัสดีครับ